สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราพามาชมบรรยากาศของบูธรถมาจอเร็ตในงานมอเตอร์โชว์นะครับครั้งวันแรกครับ ครั้งที่ 46 ครับ วันจันทร์ที่ 24 มีนาคม 2568 ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธมาจอเร็ตนะครับ นี่ครับพบกับพรีเซนเตอร์คนใหม่ครับ brand ambassador มะปรางครับ มาพร้อมกับรถ สวิฟใช่ไหมฮะนี่ครับโอ้โหสวยครับ สีชมพูครับ รถก็สีน้ำเงินตัดชมพูครับ นี่ครับทุกคน 59 ต้องมานะครับ ครับบูธยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ ปีนี้เนื้อที่ กว้างขวางมากครับ นะครับพบกับมะปรางที่บูธมาจอเร็ต นี่ฮะ ตรงนี้ เป็นด้านหน้านะครับ นี่ฮะ บูธก็จะเข้าประตู Challenger ที่ 1 ครับ อยู่ติดกับ Honda นะครับ Honda นี่ครับ มีเรือด้วยครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ครับ Honda Suzuki นะครับ ตรงด้านข้าง เยื้องๆกันก็จะเป็น Yamaha นะครับ นี่ครับ
เรียนท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน
Yamaha Majorette
ขอเชิญชมการแสดงของบริษัท Great Wall Motor
Yamaha Majorette นะครับอยู่ตรงนี้ครับ
ได้ที่บูธ A10
เราไปดูข้างในครับ
ณ Challenger Hall 2 เวลานี้ค่ะ
ก็จะเป็น รถ
เรียนท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน
ถ้าเป็นรถเก่าจะเป็นรถที่ลดราคานะครับ
ขอเชิญชมการแสดงของบริษัท Great Wall Motor
อย่างสวิฟ ตัวนี้จริงๆ 179 ครับ
ได้ที่บูธ A10 ณ Challenger Hall
มาในงานขาย 159 แล้วก็เฟรนทัสครับตัวนี้
2 ในเวลานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
275 เหลือ 199 ครับ รวมถึงของใหม่ เช่นรถ
Attention please, attention please.
ตุ๊กตุ๊กครับ ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์
Distinguished guests, ladies and gentlemen,
อันนี้ยังเป็นของใหม่อยู่ครับ
the presentation of Great Wall Motor will be held at booth number
ปกติ 220 บาทครับ มา ส่วน นี้ครับ Mystery Box ครับ 150 ครับในห้างน่าจะ 159 ครับ
at Challenger Hall 2.
ส่วนรุ่นเก่าครับ
All guests and press are invited to join
เป็น 100 บาทครับ
by now. Thank you.
นี่ฮะ ของใหม่ก็มาครับ ของใหม่ก็จะเป็น Limited Edition Series 11 ครับ ซึ่งลงเซเว่น159 ตอนนี้เหลือ 150 ครับ และตัวล่าสุดครับ นี่ครับColor Change จะเป็นรถเปลี่ยนสีได้ครับ เมื่อโดน อุณหภูมิหรือความเย็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในห้องแอร์หรือว่าแช่น้ำเย็นหรือแช่ตู้เย็นนะครับ ก็มาครบครับนะครับ กิจกรรมก็จะมี กิจกรรมจากมะปรางด้วยครับ brand am คนล่าสุดครับ ครับ เฟรนทัช ตัวนี้ JDM ครับเหลือ 150 บาทครับเฟรนทัชเหลือ 100 ครับ
Sehr geehrte Gäste,
ตัวนี้ก็จะเป็น ของลดราคาให้
meine Damen und Herren, die Präsentation von Great Wall Motor
ลื้อให้หากันได้เลยครับ คันละ 50 บาท ครับ
findet am Stand Nummer A10 am Challenger Halle 2 statt.
50 บาท รวมถึง Transformer ก็มี ครับ
Wir laden alle Gäste und Pressvertreter herzlich ein,
ตัว Transformer มาเรื่อยๆหาครับ ตัวที่หายากจะเป็น
sich die Bestellung jetzt anzusehen.
สีดำ นี่ฮะ สีดำแดงครับ
Vielen Dank.
ตัวนี้ครับหายาก ครบเซ็ตก็สวยนะครับ ราคาเบาด้วย 50 บาท 60 บาทครับเพียบเลยครับ นี่ครับ นี่ 60 บาทครับ โอ้โห บับเบิลดี ใช่ไหมมั่วละ <laughs> อะไรพรามเนี่ย ออปติมัสพราม นะฮะ 60 บาท มาถึงรถ ออสเตรเลียครับ 13 แคป ก็จะมี อัลติสสีขาวสีดำแล้วก็รถตู้ครับ ปกติน่าจะ 159 ครับ ตอนนี้เหลือ 60 บาท แล้วก็มาถึง แพ็ค Racing กับพรีเมียมครับ ตัวนี้ รถตู้ไฟฟ้าครับ ID Bus รวมถึง Racing Car นะครับ 100 บาทครับ แล้วก็ซีรีส์ 10 ครับ ตัวนี้ทีเด็ดก็จะเป็น GTR ครับ แล้วก็ Lambo นะฮะ นี่ครับ GTR R35 ครับ รวมถึง นี่ฮะ 60 ปี และนี่ครับตัวใหม่ครับ กาลาซิดิฟครับ รถ ดิฟ R34 จากอินโดครับ มาอยู่ตรงนี้ด้วยครับ ชุดพอร์ตก็มาครับ ตอนนี้ก็ลดหนักนะครับ 195 บาท ปกติ 275 ครับ แล้วก็ Cat Head ครับ Cat Head Series 695 บาทครับ รวมถึง นี่ฮะ ตัวนี้แหม90 บาทครับ คุ้มมากครับ นะครับ Rimac Nevera ก็มาครับนี่ตัวนี้ก็น่าจะมาครบทุกสีครับ จะมีทั้งหมด 6 สีครับนี่ฮะ แล้วก็จะมีในส่วนที่เป็น gift pack ด้วยครับ นี่ครับตัวนี้มาใหม่ครับรวมถึง นี่ครับ R34 60 ปีเหลือ 200 บาทครับ และนี่ครับ Black Edition ซีรีส์2ครับ หรือว่าซีรีส์ใหม่ครับ ตัวนี้ก็จะมี Bugatti Lambo Supra Hummer EV ครับ แล้วก็ Land Rover ครับ ตัวนี้ชุดใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่ รวมถึงของจากปีที่แล้วก็มีครับJDM Japan Series ลาย Magic ใช่ไหมครับ หรือว่าลายมังงะ ตรงนี้เฟนทัสเหลือ 695 บาทครับ ซีรีส์10 ก็ ซีรีส์11 ครับ 695 บาทเช่นกัน นะฮะ Rimac ครับ อย่างที่บอก เป็นเซ็ต gift pack 695 บาท สีเขียวนี่ Exclusive ครับ สี ออกทองทองเนี่ย สีส้มทองนะ เป็นสีพิเศษ 15 ปีของ Rimac ครับ รวมถึงสีทองนี่จะเป็น Exclusive และสีส้มครับ มาในส่วนของ Jetta ครับ Jetta ก็มานะครับ เป็น Jetta ก็จะเป็นรถฟ้านะครับ ส่วนใหญ่ที่ฮิตๆกันนะครับ มาหลายสเกลครับ นี่ฮะ R34 แล้วก็เป็น แพ็คคู่แบบนี้ครับ ฮานมาด้ากับ GR Supra ครับ 880 รวมถึงนี่ครับ Pink Slip ก็มา ส่วนของชุดใหม่เลยครับของเจด้าครับเป็นตัวนี้ครับ Fast and Furious ครับจะเป็นนาโนครับตัวนี้ 440 ครับก็มาเนี่ยครับตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับอยู่ในแพ็คเดียวกันครับ ก็จะเป็น Eclipse Dom Dodge Charger แล้วก็ Ford F150 ครับ Transformer ก็มาครับเป็นนาโนครับ ไอ้ Transformer ชุดใหญ่ก็มาครับเป็นสเกลใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับเป็น 385 บาท นี่ฮะ ตามนี้เลยครับ รวมถึงที่ใหญ่ขึ้นมาอีกครับ 1295 Optimus Prime นะครับ สำหรับใครที่ชอบลุ้นนะครับถุงจุ่มก็มาครับเป็นนาโนไมคราฟครับตัวนี้120 บาทครับในห้างน่าจะ159ครับนี่ครับมีลุ้นตามนี้ครับ ก็ลูบๆคำๆเอาครับรวมถึง ตัวเก่าใช่ไหมฮะตัวก่อนหน้านี้ครับ Street Fighter Minecraft Nano นี่ฮะ Fast ก็มานะครับ Fast and Furious 120 บาทครับ นี่ฮะ Street Fighter โอ้โหเพียบเลยครับ Ghostbuster Wednesday นี่ครับ